ม33เรารักกันนะคะ ร้าน Me Salad นะคะ
สำหรับโครงการม33เรารักกันนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับโครงการม33เรารักกันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีมากค่ะ เพราะจะได้ช่วยเหลือผู้ประกันตนในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ในเรื่องของการซื้อของต่างๆ โดยที่ประหยัดเงินของเราไปได้เยอะมากค่ะ ก็อยากให้รัฐบาลจัดโครงการแบบนี้ขึ้นมาอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบทางร้านเข้าร่วมโครงการม33เรารักกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทางร้านเข้าร่วมโครงการค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่ามีข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะเกี่ยวกับโครงการม33อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โครงการนี้นะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ ที่ช่วยเพิ่มช่องทางแล้วก็โอกาสให้กับผู้ประกันตนม33นะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่ม ยอดขายแล้วก็ความหลากหลายของลูกค้าค่ะ ให้กับทางร้านค้าค่ะ แล้วก็ในช่วงยุคโควิดนะคะ ยังช่วยป้องลดการใช้จ่ายเงินสดนะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยค่ะสามารถ นำเอาบัตรประชาชนหรือว่าโทรศัพท์นะคะ มาสแกนให้กับทางร้านค้าได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึงนะคะก็อยากฝากรัฐบาลค่ะว่าอยากให้ทำโครงการนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนและก็ผู้ประกอบการค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ